ไม่พร้อมค่ะ คนละตัวเลย ทักทายแฟนๆหน่อย แนะนำตัวเรียกเสียงกรี๊ดอวยพรให้กับ Kazz Magazine หน่อย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มิเชลเบอร์แมนค่ะ รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand ค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กชเบลสรันรัตน์นะคะ Miss Grand Thailand 2025 ค่ะ
ชอบอ่ะ
เสียงกรี๊ดดังมาก
ใช่ รู้สึกการแนะนำมันเหมือนเราอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ ตอนที่เขาประกวดกันอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมนิดนึงเนาะ
ชาลอต สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้โห
คึกคักมาก
สวัสดีค่ะ
คิดว่าเขากรีดให้ใคร ชาลอตคิดว่าเขากรีดให้ชาลอตหรือว่ากรีดให้อิงฟ้า หรือว่ากรีดให้อิงฟ้าชาลอตยังไงคะ
น่าจะกรี๊ดให้อิงลอดค่ะ
อิงลอดค่ะ เสียงเขาเริ่มไปแล้วค่ะ งั้นเราพูดดีไหมคะ เพราะเขาจะได้ไม่กรีดเราอวยพรให้กับ Kazz Magazine นิดนึงได้ไหมคะ
ก็ ยัง <laughs> ขออวยพรนะคะให้กับ Kazz Magazine ก็อยู่เป็นสื่อที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้ามีโอกาสเราก็อยากมาร่วมงานในทุกๆปี แล้วก็วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นโชคดีของพวกเราด้วยเนาะที่ได้เจออิงฟ้าชาลอตบนพรมแดงตรงนี้แล้วอยากเห็นอีกบ่อยๆ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชาลอตเป็นตัวแทนฝากผลงานของเราทั้งคู่ได้ไหมคะ
ก็ฝากซีรีส์ Four Element นะคะ แล้วก็ Unlimited Love ด้วยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้แคสอยู่คู่กับชาวไทยไปตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ปีหน้าก็ต้องมาคู่นี้ยังไงก็ต้องมีนะคะ
ครับ
เรียกเสียงกรี๊ดได้จนบางคนเสียงหายไปเลย
ใช่
เห็นใจเนาะ
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มบรรยากาศเนี่ยเริ่มคึกคักมากๆแล้วนะ
ตอนนี้บางคนเขาไม่ได้ดูเราสองคนแล้วเลยพี่ต้น เพราะว่ามีเหมือนถ้าเรียกว่าเป็นดาวเนี่ยตอนนี้คือดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ นี่
นะฮะ
น้องมิวสิกนะคะ มิวสิกกำลังจะผ่านไปัทักทายกับแฟนๆนะคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
วันนี้มาในลุคที่ glam มากนะคะ ทักทายสั้นๆสั้นๆ
อ่ะสวัสดีค่ะ สั้นๆ มิวสิกแพรวานะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มิวสิกแพรวานะคะ สวยงามมากเลยวันนี้ มิวสิกมีคนเรียกทางนี้ค่ะ นิดนึงค่ะ <laughs> ทางนี้ด้วย